บัญชีเงินฝากปันน้ำใจ ดอกเบี้ยสูง 1.20%คุณรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี 1%และปันน้ำใจไปช่วยเหลือสังคม 0.20%เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
คุณค่าของเรามักถูกตัดสินโดยคนอื่นเสมอ ทั้งทั้งที่เขาแทบไม่รู้จักเราเลย
ผู้หญิงสมัยเนี้ย หน้าไม่อาย น่ากลัว เห็นแล้วทนดูไม่ได้ สภาพแบบเนี้ย ใครจะอยากได้เป็นเมียวะ
มองขนาดเนี้ย มาเต้นด้วยกันเลยไหมคะ มาสิมา
ไม่เอาอะ ใครจะไปอยากยุ่งกับของฟรีแบบเธอ
เอ้า ของฟรีก็มีหัวใจนะพี่ อะไรของเขา
โอ๊ยตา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 ย หัวใจจะวายตาย
เจออะไรมา
ก็ผู้หญิงสมัยนี้ดิ แม่งน่ากลัว มายืนเต้นยั่วผู้ชายอยู่ข้างทาง
โอ้โถพี่เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็เต้นกันนี่มันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ปกติ
เออ
แค่บอกว่าเรื่องแบบนี้ปกติเนี่ยนะ ฉันละขยะแขยงผู้หญิงแบบนี้จริงๆนี่ แกจำไว้นะแกอย่าได้ไปหยิบผู้หญิงแบบนี้มาเป็นแฟนนะ ไม่งั้นทางชีวิตแกลำบากแน่
พี่อย่าไปตัดสินคนอื่นแบบนั้นดิ
แกไม่ต้องพูดอย่างนั้นอะ โลกเนี้ยมันย่ำแย่ลงเพราะคนพวกนี้จริงๆ
อะไรของเขาวะเนี่ย เพี้ยนปะวะ
สวัสดีค่ะ
นี่เธอ
เอ้านี่รู้จักกันอยู่แล้วเหรอ
ก็ที่ฉันเล่าให้แกฟังไงของฟรีข้างถนนนะ
พี่นี่มันงานของน้ำตาลเขา
งานอะไรวะ ขายตัวเหรอเต้นโชว์เรือนร่างให้ผู้ชายชมฟรีนะ
ใครว่าฟรีได้เงินนะคะพี่
นี่
ก็ น้ำตาลเขาเป็นแฟนผม นี่เราก็คบกันสักพักกันนะพี่
ฮะ ไอคิวพี่เตือนแล้วแกไม่ฟัง เดี๋ยวแกจะต้องเสียใจ
เฮ้ย คิว ดูดิ คลิปที่อัพไปอ่ะ จะถึงล้านแล้ว
เฮ้ยโหน้ำตาลของคิวนี่เก่งที่สุดในโลกเลยอ่ะ เหนื่อยไหมครับนี่ทำงานตัวเองแล้วยังต้องมาทำงานบ้านอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะ อะไรที่น้ำตาลทำไหวอ่ะ ก็ช่วยๆกัน
จริงๆคิวว่าเราเป็นแฟนกันอ่ะเราก็ต้องช่วยๆกันดี <laughs> เออแล้วส่วนเรื่องพี่ชินอ่ะเดี๋ยวคิดว่าจะลองคุยกับพี่เขาดูให้นะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว คิวจะทะเลาะกันเปล่าๆถ่ายรูปให้หน่อยดิ
โอเค
นี่ หยุดเลยนะ อย่ามาทำอะไรทุเล่ทุเล่ในบ้านหลังนี้
พี่ชิน น้ำตาลเขาไว้ทำงานของเขาเองพี่
ผู้หญิงเต้นกินรำกิน แต่งตัวอย่างจะแก้ผ้าแบบเนี้ย จะเอาปัญญาที่ไหนมาดูแลแกวะคิว
พี่ เรื่องการดูแลมันไม่ใช่หน้าที่ของใครนะพี่
ผู้หญิงแบบเนี้ย เอามาเป็นเมีย ก็ลำบากทั้งชีวิตหน่อยนะคิว
พี่ชินคะ ที่หนูเต้นเนี่ย มันก็เป็นงานของหนู หนูจะเต้นหรือหนูจะทำอะไร มันก็เป็นสิทธิ์ของหนู มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนี่
ฉันนี่ไงเดือดร้อนพี่ชิน พี่ไม่ควรตัดสินคนอื่นจากภายนอกดิพี่ นี่ พี่จำเรื่องเมื่อครั้งก่อนไม่ได้หรอ
แนน ทำไมบ้านรกแบบนี้ ทำไมไม่เก็บให้เรียบร้อย
พี่เห็นพี่ก็เก็บสิ มันรกหูรกตาพี่ ไม่ได้รกหูรกตาแนนสักหน่อย
หน้าตาก็ดีนะ แต่งตัวก็ดี แต่นิสัยไม่ไหวเลยว่ะ น้ำตาล ฉันซื้อมาให้ รีบรับไปสิ
ขอบคุณค่ะ พี่ชิน ซื้อให้หนูเหรอคะ
อืม พี่ว่า สีนี้สวยดีนะ น่าจะเหมาะกับเธอ
พี่ชิน นี่พี่ยอมรับในตัวน้ำตาแล้วเหรอ ผมขอบคุณมากนะพี่
อืม พี่ขอโทษแกนะคิว ที่ขัดขวางความสุขแกอะ ทั้งๆที่พี่เองก็เคยทำพลาดมาก่อน เพราะบางสิ่งที่ข้างนอกดูดี แต่ข้างในกลับไม่ดี แต่บางสิ่งที่ข้างนอกดูไม่ดี กลับดีแท้จากข้างใน ฉันขอโทษเธอนะน้ำตาล
ไม่เป็นไรค่ะ แค่ พี่เข้าใจแล้วก็ยอมรับ หนูก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ชินมากนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากพี่
กอดได้ไหมคะ
มา ขอบคุณที่เข้าใจนะพี่
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรพี่
เลือกนานไหมคะเนี่ย
ก็เลือกมั่วๆไปอ่ะให้พนักงานดู
ไหน เว้ยแต่สีนี้เหมาะกับเธอมากเลยอะ
จริงเหรอ
บางครั้งคนที่ดูดีอาจจะไม่ได้ดีเสมอไป เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้รู้จักเขาดีพอนะคะ